โยมขออนุญาตถามนิดนึงเจ้าค่ะบางทีเราไป ชวนคนสวดพุทธคุณนะคะหลายท่านก็บอกว่าสวดอยู่แล้วทุกวันนี้สวดอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้สวดบทอรหังสัมมาอันนี้สวดบทอื่นเช่นมงกุฎพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอย่างนี้เราควรจะอธิบายเขาว่าอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ต้องบอกว่า พุทธคุณนั้นมีอยู่9บทนะครับบอกเขางั้นนะ มีคำว่าอรหังมีคำว่าสัมมาสัมพุทโธมีคำว่าวิชชาจารณะสัมปันโนนี่ก็เรียกพุทธคุณ ถ้าธรรมคุณก็มี6สังฆคุณก็มี9อะไรเงี้ย ก็บอกว่า9 6 9 ก็บอกเงี้ยฉะนั้นในการสวดบทอื่น อันนั้นบางทีเป็นการขับเน้นเรื่องในส่วนของพระธรรมหมวดอื่น แต่ถ้าเราต้องการอยากจะเจริญพุทธานุสติจริงๆคือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าจริงๆเป็นสัพพัทธกะกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่จำปรารถนาในกิจทั้งปวงถูบ้านกวาดพื้นเข้าห้องน้ำทำกิจกรรมต่างๆถ่ายละครทั้งหลายเหล่านี้สามารถเจริญได้ว่างั้นเจริญได้ แต่การเจริญในลักษณะแบบนี้ เป็นกรรมฐานที่เป็นจตุรารักขกรรมฐานกรรมฐาน4กรรมฐานมีพุทธคุณเป็นต้น เป็นประดุจดังพระพุทธเจ้าคอยอารักขา ให้กระแสชีวิตของเราเนี่ย ให้ดำเนินไปตามพระธรรมของพระพุทธเจ้า คุ้มครองทำให้เรากระแสชีวิตเราปลอดภัย ไม่ให้กิเลสและอกุศลกรรมอันชั่วร้ายทั้งหลายไหลเข้าสู่กระแสชีวิต ฉะนั้นพุทธคุณเนี่ยถ้าใครเจริญพุทธคุณเนี่ย ประดุจดังว่าเราอยู่ในสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าตลอดเวลา ปรารถนาอยากจะอยู่ในสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าตลอดเวลาไหม ถ้าอยู่ในสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเนี่ยคุ้มครองอย่างไร โดยรูปกายก็คือ บาปกรรมมันชั่วร้ายทั้งหลายจะไม่ให้ผล โดยนามธรรมก็คือกิเลสสกปรกจะไม่ไหลเข้า สู่ใจ แล้วจะกลายเป็นบุคคลที่มีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ทางด้านจิตใจ จะปราโมทย์ปีติเกิด ความทุกข์ใจจะไม่เกิด จะเป็นผู้มีความศรัทธามั่นคง เป็นต้น และจะเป็นผู้ที่บาปทั้งหลายหิริโอตปะจะเกิดได้อย่างรวดเร็ว แล้วจะจิตนั้นจะน้อมไปในพุทธภูมิ ก็หมายความว่าน้อมในการที่จะบรรลุธรรมน้อมในการที่จะพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ นั้นก็พยายามอธิบายให้เขาได้เข้าใจว่า จริงๆแล้วสิ่งที่ ก็ต้องบอกว่าปรารถนาไหม ปรารถนาจะขจัดทุกข์ทางใจไหม ปรารถนาอยากให้เข้าสู่ความสงบและเข้าถึงความสุข เข้าถึงสภาพจิตที่ละเอียดและประณีตไหม กลุ่มนิวรธรรมทั้งหลายจะได้ไม่มารบกวนอย่างนี้เป็นต้น ถ้าปรารถนาเชิญท่านทั้งหลายมาสาธยาย ใหม่ๆนั้นมันต้องอาจจะเหนื่อยหน่อยกว่ากรรมฐานที่เคยทำคำว่าเหนื่อยในที่นี้หมายความว่ากรรมฐานบางกรรมฐานเนี่ยไม่ต้องสาธยายไง แต่อย่าลืมนะ กรรมฐานที่ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรแบบนั้นโดยมากก็ไปได้แค่ชั่วพักชั่วครู่แต่อันเนี้ยมันเป็นการฝึกตนเองทุกด้านเลย การด้านดำเนินชีวิตด้านวางท่าทีทางใจด้านทำสภาพจิตของตนเองเนี่ยมันฝึกหมดเลยนะทำให้ตื่นตาตื่นใจในการที่จะต้องตั้งใจในการที่ฝึกตนเองคือต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม หรือว่าถ้าคิดว่าปัจจุบันก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็เรื่องของคุณแต่ว่าถ้าปรารถนาอยากจะได้เข้าถึงสภาพความสุขที่ดีขึ้น งั้น ก็เชิญชวนเขาในทำนองลักษณะแบบนี้เพราะว่ามองเห็นภาพไหม
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์
เพราะว่า <coughs> คือบางทีการเจริญพุทธคุณเนี่ย มันอาจจะ บางคนอาจจะไม่เคยที่มาเจริญแบบนี้ แต่ในเรื่องแบบนี้ในสมัยครั้งพุทธกาลเขาเจริญกันตลอด อย่างยกตัวอย่างเช่น พระมหากัปปินะ ตอนนั้นท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีชาวสาวัตถี เดินทางรอมแรนจากแคว้นโกศลเนี่ย ไปค้าขายที่เมืองของท่าน ตอนนั้นท่านพร้อมด้วยอมาตย์500ก็นั่งอยู่บนหลังม้า ออกมาที่อุทยานคล้ายๆมาตรวจ เมืองด้วยเลียบเมืองด้วยก็มาเห็นชาวสาวัตถีเต็มไปหมด ก็เลยถามว่าท่านทั้งหลายทุกชาวสาวัตถีก็เข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ท่านก็เลยถาม ท่านยังนั่งอยู่บนหลังม้าเลยนะท่านก็ถามว่าท่านทั้งหลายมาจากไหน ว่างั้นเถอะก็บอกว่ากราบ ประชาชนก็กราบทูลพระราชาบอกข้าพเจ้ามาจากสาวัตถี ก็ถามท่านก็เลยถามต่อว่าในเมืองของท่าน มีอะไรที่ประเสริฐเลิศที่สุดเนี่ยท่านต้องการอยากจะรู้ว่าอะไรในเมืองของท่านที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุดดีที่สุด ชาวสาวัตถีว่าข้าพเจ้ายังพูดไม่ได้ ถามทำไม เพราะตอนนี้ปากของข้าพเจ้าไม่สะอาด บอกโอ้โหขนาดนั้นเลย เนี่ย แค่จะต้องพูดนี่ต้องชำระปากให้สะอาดก่อนใช่ไหมท่านก็หยิบไอ้น้ำเต้าอะไรนั้นเขาเรียกคอนโทรทำนองที่ใส่น้ำ ยื่นให้เลยว่างั้นจงล้างปากเสีย ว่างั้นเถอะอยากฟังนัก ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเลิศที่สุดในเมืองท่านคืออะไร ชาวสาวัตถีที่เป็นหัวหน้า ก็เอาน้ำมาล้างหน้าแล้วก็บ้วนปาก ทำความสะอาดทั้งปากไปเสร็จแล้ว แล้วก็วางไว้ แล้วหันหลังให้พระราชา หันหน้าไปทางที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ทางเมืองทางทิศที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่แล้วประนมมือ แล้วก็ กราบลงไปด้วยเบญจางครับ แล้วก็บอกว่า อิทาตถาคโตโลเกอุปโน พระตถาคตเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พุทโธโลเกอุปโนพระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็สาธยายพุทธคุณเลย อิติปิโสภควาอรหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควาวิชชาจารณะสัมปันโนอิติปิโสภควาสุคโตอิติปิโสภควา โลกวิทูอิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถีอิติปิโสภควาสัทธาเดวนุสานังอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาภควา พอพูดแค่นี้ พระเจ้าแผ่นดินระลึกตามแล้วจำได้ทันทีเลย ระลึกตึ๊ดระลึกเดี๋ยวนั้นนะ ระลึกระลึกระลึกอย่างรวดเร็วจิตก็แนบแน่นแนบแน่นแน่นทั้งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิก็ตั้งขึ้นนิวรธรรมหลุด ปีติเกิด เนี่ยเห็นไหมเจริญพุทธคุณก่อนไหม แล้วก็ น้ำตาไหลปีติเกิดว่าปนมมือบอกว่าพระพุทธเจ้าประเสริฐแท้ ท่านทั้งหลาย นอกจากอุบัติเกิดขึ้นพระเจ้าแล้วแล้วพระราชทานทรัพย์ให้100,000 กหาปณะ แล้วก็บอกยังมีอีกไหม สิ่งที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุดยังมีอีกไหม บอกว่ามีพระเจ้าข้า อะไรก็สาธยายต่อ บอกว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้ว ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะพระพุทธเจ้าอย่างเดียว พระเจ้าแสดงธรรมแล้วพระธรรมเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เขาเข้าใจทันทีนะเขาขยายความนะไม่ใช่ไม่ขยาย พระธรรมในที่นั้นคือโลกุตตรธรรม9อ่ะ มรรค4ผล4นิพพาน1ส่วนปริยัติธรรม1คือประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าบอกว่าจะเข้าถึงมรรค4ผล4นิพพาน1อย่างไร บอกทั้งหมดแล้วนี่คือพระธรรมพระธรรมเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจะปรากฏชัดได้ตนเองเป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการมรรคจิตเกิดขึ้นผลเกิดขึ้นทันทีไม่ต้องรอการเวลาให้ผลทันทีทันใดว่างั้นเถอะ เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดเป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นจงมาดูจงเชิญชวนกันจึงมาดูก็คือมาประพฤติปฏิบัติมาทำให้เกิดขึ้น ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนเป็นต้นอย่างเงี้ยโอ้โหท่านก็เจริญธรรมคุณตามอีก ได้อนุสติได้อุปจารสมาธิจากการเจริญธรรมคุณอีกนี่ท่านได้แล้วไหมได้ทันที ท่านก็ถามบอกว่าโอ้โหพระพุทธเจ้าแสดงธรรม แล้วก็ถามต่อว่า แล้วมีอะไรประเสริฐเกิดขึ้นอีกไหม ท่านก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ อริยสาวก หรือบุคคลที่รองรับพระธรรมเทศนาเข้าถึงพระธรรมมีแล้ว สงสาวกของพระพุทธเจ้าปฏิบัติดีแล้วไล่พุทธสังฆคุณอีก9ประการ จบไหมพระราชทานทรัพย์ 300,000 กหาปณะ พอพระราชาฟังอย่างนี้ปุ๊บ พระราชาก็ ปีติเกิดจิตหลุดจากกามแล้ว พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นอุปจารสมาธิ ความกำหนัดความขัดเคืองความหดหู่ท้อแท้ความฟุ้งซ่านรำคาญใจความลังเลสงสัยหลุด ท่านก็หันกลับมา บอกว่าท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้า ไม่กลับวังแล้ว ข้าพเจ้าไม่กลับวังแล้ว ข้าพเจ้าขอสละราชบัลลังก์ เขียนราชสาร ต้องการมอบให้อมาตย์บอกว่าจงเอาพระราชสารนี้ไปมอบให้กับพระราชินี ไม่อยากเสียเวลาจากการที่จะเดินทางกลับไปวังแต่จะเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แม้พระเจ้าจะอยู่ไกลแสนไกลอย่างไรจะ เอาเสบียงคล้องบ่าจะต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้ได้ พอพูดอย่างนี้กลุ่มอมาตย์ พิจารณาดูโอ้โห ก็ขนาดพระราชา มีพระราชทรัพย์มีพระราชอำนาจปกครองทั้งแผ่นดินยังสละให้เรามีแค่นี้ บุตรภรรยาของเราแค่นี้ ท่านก็บอกว่า ข้าพเจ้า ก็ฟังอยู่แล้วข้าพเจ้าทั้งหลายก็ได้พุทธคุณแล้ว นี่เขาเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกันหมดแล้ว ได้อุปจารสมาธิกันหมด500คนเนี่ย ก็บอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายก็ปรารถนาสละ และต้องการ ตามพระราชาไปด้วย ก็เลยต้องเขียนสารสละราชบัลลังก์ฝาก ประชาชนเนี่ย ให้ไปถวายแด่พระราชินี แล้วเบ็ดเสร็จท่านก็ กำกับม้า หันหน้าไปทางทิศที่พระพุทธเจ้าประทับ แล้วก็ กำหนดเส้นตรง บอกว่าต่อให้ทะเลภูเขาขวางก็จะไม่อ้อมให้เสียเวลา ด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นและด้วยการที่ท่านข้าพเจ้าได้พุทธคุณแล้วธรรมคุณสังฆคุณแล้วข้าพเจ้ามั่นใจว่าข้าพเจ้าปลอดภัยเรียบร้อย พอพลังจิตที่มันมีพลังอย่างมหาศาลเนี่ย เกิดขึ้นในจิตนี่นะ มันเป็นอุปนิสัยปัจจยสตินะกระตุ้นนะม้าที่นั่งอยู่ด้วยม้าก็ขนลุก ขนลุกชูชันตลอดม้าก็ฮึกเหิมยังก็ออกศึก ยังก็ออกศึก โลดแล่น โลดแล่นออกจากที่ตรงนั้นไปเลยคิดดูฉะนั้นทุกคนได้พุทธคุณ แปลว่าเขาท่องในใจตลอด อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูนุตตโรปุริสัมมาสารถิสัทธาเดวนุสานังพุทโธภควาตลอดเลย ต้องไปเฝ้าพระพุทธเจ้าให้ได้ นี่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่เขา ถ้าเขาไม่ได้พุทธคุณไม่เป็นเหตุแห่งการบรรลุธรรม เขาต้องเชื่อมั่นพระพุทธเจ้าก่อน ถึงจะน้อมใจในการฟังธรรม เพราะฟังธรรมแล้วจึงได้พุทธานุสติได้ธรรมานุสติ แล้วก็ได้ฟังคุณของพระอริยสงฆ์เขาปรารถนาจะเป็นอริยสงฆ์ เขาอยากเปลี่ยนชุมชนเขา เขาไม่อยากเป็นปุถุชนนะโยมกิ๊กนะ ไม่อยากเป็นเพราะเป็นปุถุชนเนี่ยแล้วถ้าเราอยู่ในชุมชนของปุถุชนเนี่ยมันมีปัญหาเยอะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จส่อเสียดหยาบเพ้อเจ้อ โลภโกรธหลง แล้วก็ มัวเมาของมึนเมาหมกมุ่นในกามกันเนี่ย เขาต้องการผันตัวเองออกจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นอริยะ เขาอยากจะเป็นหนึ่งในชุมชนอริยะนั้น เพราะบุคคลที่รองรับพระธรรมเทศนาคืออริยสาวกมีอยู่แล้วเขาจึงไม่ปรารถนาเป็นปุถุชนอีกต่อไป เขาจึงขวนขวาย เนี่ย และที่สุดจริงท่านก็ไป นี่เป็นไปลักษณะนี้คนที่มีศรัทธาคนที่ได้พุทธคุณจะต้องเป็นแบบนี้หมด เจริญไปแล้วจะรู้สึกมั่นคงในตั้งมั่นในคุณของพระพุทธเจ้า และจะไม่อาลัยอาวรณ์ในกาม จะไม่หมกมุ่นในกาม กินอยู่ใช้หรือบริโภคกามด้วยสติสัมปชัญญะด้วยความรู้เท่าทัน รู้เท่าทันกามนั้น ไม่ถูกกามมันเคี้ยวกินไม่ถูกกามมันครอบงำ ไม่เป็นทาสของกามมาคุณทั้งหลายเป็นต้น แม้จะใช้ทรัพย์ก็ใช้ทรัพย์อย่างชาญฉลาด เวลาไปแสวงหาทรัพย์นะคนที่เจริญพุทธานุสติได้แล้วนะ ไปแสวงหาทรัพย์ด้วยความหมั่นด้วยเรี่ยวแรงด้วยกำลังอย่างอาบเหงื่อต่างน้ำได้มาโดยธรรมเป็นของชอบธรรม เมื่อได้ทรัพย์มาแล้วเห็นไหมแม้ไปแสวงหาก็มีสติสัมปชัญญะในการแสวงหา แล้วก็แสวงหาโดยธรรมะด้วยไม่ไปเบียดไม่ไปฆ่าเขาแล้วได้มาด้วยนะ ไม่ได้ไปลักไปประพฤติผิดในกามไม่ได้ไปพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อได้มาไม่ได้ไปเอาของมึนเมาไปหลอกล่อคนอื่นแล้วได้มานะได้ทรัพย์มาด้วยธรรมะได้มาโดยธรรมเป็นของชอบธรรม พอได้มาแล้วก็เอาไปดูแลตนเองให้มีสุขไง เอาดูแลบุตรหลานญาติมิตรบุคคลที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องให้มีสุขยังไง แล้วก็ใช้ทรัพย์ทำความดีแล้วไม่ใช่แค่นั้น แม้จะได้ด้วยความหมั่นเรี่ยวแรงอย่างอาบเหงื่อต่างน้ำได้มาจะทำเป็นของชอบธรรมแล้วใช้ทรัพย์อย่างถูกต้องดีงานบริหารจัดการแล้วก็อยู่เหนือโภคทรัพย์ ขยันไม่ประมาทฉลาดจัดการ กินอยู่ใช้สอยทรัพย์โดยมีปัญญาเป็นเครื่องนำพาชีวิตเพราะได้พุทธคุณแล้วไงเขาเรียกมีนิสรณปัญญา มีปัญญาที่อยู่เหนือโภคทรัพย์ กินอยู่ใช้สอยทรัพย์ด้วยความรู้เท่าทัน ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจนี่เป็นแบบนี้ นี่บุคคลที่เจริญพุทธานุสติแล้วเขาฟังพระธรรมแล้วเขาฝึกตนเองเพื่อออกจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นอริยะนี่เขาเรียกเจริญพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณมันจะรันกันไปแบบนี้ตอนนี้เราให้เจริญ พุทธคุณก่อนเข้าใจยัง ได้ตอบปัญหาใครเนี่ย ตอบ เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะพระอาจารย์
งั้นถึงบอกว่า เขาเจริญพุทธคุณเห็นไหมว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ นี่คือระดับพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้พุทธคุณ แล้วก็กลุ่มอามาตย์ราชบริพารอีก500ที่ได้พุทธคุณ เป็นแบบนี้เลย และ ท่านนี้เมื่อไปเฝ้าพระพุทธเจ้าต่อมาออกบวช แล้วได้ฟังพระธรรมแล้วได้บรรลุ พอได้บรรลุนะไปอยู่ในที่ไหนก็จะอุทานว่าสุขหนอสุขหนอ ตอนเป็นพระราชาก็ดีเนี่ยไม่เคยได้ความสุขนี้เลยอ่ะทั้งที่อยู่บนกองพระราชทรัพย์ ทั้งที่อยู่บนปราสาทราชวัง เห็นไหมว่าทรัพย์ยศอำนาจ มันนอกตัว แต่ท่านกลับอยู่ด้วยความกังวลอยู่ด้วยความวิตกอยู่ด้วยพระราชกรณียกิจโอ้โหมีงานมากมายนะ ไม่เคยอุทานเลยว่าสุขสุขสุข แต่พอมาเข้าสู่ในร่มพระกาสาวพัสอยู่ในศาสนาพระชินเจ้าเนี่ยท่านอุทานว่าสุขหนอสุขหนอจนพระไปเฝ้าพระเจ้ากันแล้วก็บอกว่าเนี่ย ท่าน มหากัปปินะภิกขุเนี่ย สงสัยติดกามมั้ง มาบวชแล้วเนี่ย ก็ยังอุทานว่าสุขหนอสุขหนอแสดงว่าคิดถึงกามตอนสมัยเป็นฆราวาสก็เลยถูกเรียกเข้ามาพระเจ้าก็เลยสอบสวน ท่านก็เลยเล่าความจริงไม่ใช่เลย พอตัดกามสุขออกไปแล้วมันได้เนคขมสุข ได้ศีลสุขได้สมาธิสุขได้ปัญญาสุข ได้สุขจากการอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ สุขมาก
ตอบคำถามจากโยมกิ๊กโยมกิ๊กท่านถามว่า อานิสงส์การเจริญพุทธคุณ
อย่างนี้ตอบปัญหายอมกิ๊กได้ยัง
ได้แล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ได้แล้วนะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยได้แล้วโอ้มันได้ความสุข ถ้าไม่ถึงพุทธคุณนะ เป็นพระ ก็อยู่ลำบาก อยู่ลำบาก มันอยู่ก็ต้องไปติดคนนั้นติดคนนี้ติดเรื่องนั้นติดเรื่องนี้พออยู่ได้ พอสิ่งเหล่านั้นมันจางคลายหายไปขึ้นมาปุ๊บหนักเข้าก็ต้องออกเพราะไม่มีความสุขจาก การได้ฟังได้เฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่มีพุทธคุณ เป็นญาติโยมก็ไม่มีความสุข ฉะนั้น เราต้องรีบสร้างที่พึ่งให้กับตัวเราแล้ว ใช่ไหม ท่านทั้งหลายที่ยังไม่ได้เข้าถึงความสุขพวกเราเริ่มเข้าถึงกันบ้างหรือยังเนี่ย ได้หรือยัง ยอมต้นบุญได้บ้างยัง
เริ่มเข้าถึงความสุขเจ้าค่ะพระอาจารย์ โยมคุยกับหลายคนที่เขาสวดพุทธคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วเขามีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆเจ้าค่ะ
เป็นยังไง
ก็อย่างบางท่านเนี่ยแบบเจ้านายก็จะแบบหงุดหงิดใส่พูดจาไม่ค่อยเพราะด้วยเงี้ยตั้งแต่เขาเจริญพุทธคุณคือ เจ้านายเขาเปลี่ยนแปลงไปดูใจเย็นขึ้นเจ้าค่ะท่านแล้วก็ไม่โดนดุ
เพราะอะไรรู้ไหม
เจ้าค่ะ
อยากรู้ไหมว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
อยากทราบเจ้าค่ะ
เหตุผลเพราะเวลาจิตของเราหรือสติของเราไปยึดโยงในพุทธคุณ ซึ่งมีอยู่จริง ยึดโยงในอรหันตคุณยึดโยงในคำว่าสัมมาสัมพุทโธยึดโยงในคำว่าวิชาจารณะสัมปันโนพระคุณเหล่านั้นมีอยู่จริง เมื่อสติไปแนบหรือไปดึงคุณของพระพุทธเจ้าสมาธิไปแนบชิดในคุณของพระพุทธเจ้าความเพียรประคองจิตให้ตั้งมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าปัญญาไปเห็นคุณของพระพุทธเจ้า พลังของพุทธานุสติ ก็มาประชุมในใจของเขา ท่านผู้นั้น ทั้งศีลคุณสมาธิคุณปัญญาคุณของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ เมื่ออยู่ในใจแล้วก็แผ่ออกมาเป็นปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ แล้วก็แผ่ปกคลุมกราชกายทั้งหมด เขาเลยมีรูปขันธ์ที่เปลี่ยนไป มีความผ่องใสมีความเป็นอลังการะ เห็นแล้ว มันน่าศรัทธา เห็นแล้วมันน่าเคารพเห็นแล้วน่านับถือ บางทีคิดจะตำหนิพอเห็นสีหน้าแววตาขึ้นมาแล้วโอ้ไม่กล้าตำหนิ เพราะมีพลังของพุทธคุณอยู่ในกระแสชีวิตของท่านผู้นี้ ฉะนั้นจึงเขาเปลี่ยนไปด้วยอานุภาพของพุทธานุสติแบบนี้ แต่ต้องทำให้มีพลังออกมางั้นจริงๆนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังฟุ้งซ่านอยู่จึงต้องอัดรอบ อัดให้เร็วขึ้น จนรู้สึกสมาธิตั้งมั่น ก็นี่ไงโยมที่อยู่ที่เนี่ยแต่ก่อนนอนแทบทั้งวัน เดินก็นอนนั่งก็นอนหลับหลับหลับตื่นตื่นให้ตอนนี้ นอนเป็นเวลาเดินเป็นเวลานะตอนนี้ดูที่ แปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหม สีหน้าแววตาก็เปลี่ยน ผ่องใสขึ้น ดูดีขึ้น และที่แปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหม จากที่อ้วนๆก็กลายเป็นผอม ทำไมเป็นอย่างนั้นนะโอ้เดินเจริญพุทธคุณ ใช่ไหม สุขภาพก็ดีขึ้น อาการปวดหัวก็หาย ตึงเครียดตามเนื้อตามตัวก็หายถ้ายิ่งเจริญแล้วตึงปวดอย่างนี้แสดงว่าเจริญผิด ฉะนั้นถ้าเจริญต้องมีผลแบบนี้มีพลังแบบนี้นี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายถ้าปรารถนาอยากจะได้อันนี้เป็นคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือสภาพจิตของตนเองนั้น แกล้วกล้าอาถรรพ์นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ โอ้เหลือเวลานิดเดียวเองนี่ เหลือ20กว่านาที ไปอีกนิดนึงก่อนดีกว่า สัตตูปการะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการอนุเคราะห์เหล่าสัตว์ทั้งหลาย พระเจ้าหลังจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระเจ้าจะมีอาสยสัมปทานะ คำว่าอาสยสัมปทาก็คือถึงพร้อมด้วยอัธยาศัย ที่เกื้อกูลเหล่าสัตว์ทั้งหลายแม้ผู้ประทุษร้ายนะ สัตว์ทั้งหลายแม้คิดประทุษร้ายพระเจ้าเช่นพระเทวทัตพระเจ้าก็มีจิตอนุเคราะห์ นางจินจมานวิกาคิดประทุษร้ายพระเจ้าเงี้ย ไม่ว่าจะปุรณกัสสปะมัคคลิโคสาระอชิตาเกสกัมพลปกุทกัจจยนะนิคนนาถบุตรสัญชัยเวรพบุตรหรือแม้แต่สัจจการนิคนเนี่ยที่แรกจริงคิดจะไปประทุษร้ายพระเจ้าไปท้าในการโต้วาทะพระเจ้าพระเจ้าคิดอนุเคราะห์หมด นี่แหละอัธยาศัยเหล่านี้ซึ่งสุดยอดมนุษย์ ไม่มีมนุษย์คนใดแล้วที่จะคิดประทุษร้ายแม้ศัตรู นะศัตรูที่มาเบียดเบียนมาประทุษร้ายก็ยังมีจิตมีอัธยาศัยในการที่ เกื้อกูลเหล่าสัตว์เสมอต้นเสมอไปนี่เป็นไปลักษณะนี้ก็เรียกว่า อุปการะถึงพร้อมด้วยการอนุเคราะห์ประการต่อมาคือประโยคสัมปทา ความบริสุทธิ์แห่งการ ความเพียรในการแสดงพระธรรมเทศนา เป็นความบริสุทธิ์ไม่ได้แสดงธรรมเพื่อเพ่งลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอหรือเกียรติยศชื่อเสียง กระบวนการความคิดเหล่านี้ตัดหายไปเลย ฉะนั้นเวลาบุคคลที่เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้ามีภิกษุเป็นต้น หรืออย่างสมมติไม่ต้องสมมติเหมือนยอมกิ๊กไปกล่าวพระธรรม ถ้ากล่าวพระธรรมให้เป็นสมบูรณ์แบบตามพระพุทธเจ้าต้องมีประโยคาสัมปทา ที่ไปกล่าวธรรมะไปบอกไปชี้แนะ หรือไปแสดงข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้ต้องการ อนุเคราะห์จริงๆ เป็นความเพียรที่บริสุทธิ์เป็นการขวนขวายที่บริสุทธิ์ไม่ได้หวังว่าไปทำงานครั้งนี้จะได้ลาภสักการะทำงานครั้งนี้จะได้ชื่อเสียงกิตติยศไปทำงานครั้งนี้จะได้รับการยกย่องชื่นชมเนี่ยแต่เป็นการทำด้วยสภาพจิตที่บริสุทธิ์ มีความเพียรที่บริสุทธิ์ ขวนขวายบริสุทธิ์เราจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาอย่างเงี้ยถ้าพุทธบริษัทต้องคิดแบบนี้ ถึงแม้เขาจะด่าเขาจะตำหนิเขาจะว่าร้ายอย่างไรเราก็จะไม่ขัดเคืองเราจะไม่โกรธในการทำสิ่งที่ดีงามอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเขาเรียกประโยคะอย่างเงี้ยต้องบริสุทธิ์ นี่พระพุทธเจ้ามีตรงนี้เป็นแบบฉบับเป็นแบบอย่างฉะนั้นสัมมาสัมพุทโธเนี่ย เราจะเห็นชัดว่าตั้งแต่ปหานสัมปทาซึ่งเป็นผล ก่อนหน้านั้นเหตุสัมปทาคือสร้างเหตุแต่ที่เป็นสัมมาสัมพุทโธจริงๆก็คือขับเน้นที่อรหัตมรรคญาณ เวลาเราระลึกเราจะได้เห็นพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ชัด แล้วขับเน้นไปที่พระสัพพัญญุตญาณแล้วก็พยานต่างๆที่เรียกว่าอาสาธารณญาณทั้ง6นี้เป็นต้น ก็ไปพิจารณาอย่างนี้เราจะได้เห็นพระคุณของพระพุทธเจ้า พอมองเห็นนะโยมกิ๊กนะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
มี